มั่วซั่วใช่ไหม
ฮะชิบหายเหรอ
แล้วรถ
หายเหรอ
แล้วรถผมหายผมต้องทำไงเนี่ยเอาเอาไง
วิ่งครับออกกำลังกายเหรอ
วิ่งครับออก
ใช่เหรออันนี้ก็ปั่นเฉยๆเหรอ
ครับผม ทำไมอ่ะ ผ่านไม่ได้เลย
ฮะ
ผ่านไม่ได้เลย
ไม่ได้ผมจริงจังซีเรียสดิเล่นเกมเครียดนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ อ้าวมันมันก็เรื่องมันนี้มันเรื่องของใครอ่ะ
ถ้ามัน
ฮะ
ของใครอ่ะ
เรื่องของคุณไง
นะ
เรื่องของคุณไง
ของใคร
ไม่แล้วของใครล่ะ
ไม่แล้วของใครล่ะ
เอาแล้วของใคร
ของใครล่ะเฮีย ไม่ไหวแล้วว่ะ
ไอเวนไอ
ไม่ไหวแล้ว
เอาปะ
เวนกูก็ไม่ไหวกันเว้ย
เอาปะล่ะ กูก็ไม่ไหวอะมาดิ
กูก็ไม่ไหวกันเว้ย
มาดิไม่ไหวเหมือนกันเว้ย
กูก็ไม่ไหวกันเว้ย
ไม่ไหวเหมือนกันเว้ยสัตว์
ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่แล้วมึงมาใครเนี่ยประเด็นน่ะ
ให้มึงอะใครไอ้น้องไอ้เหี้ยมัง
นี่ไอ้น้องไอ้มัง
มังอ้วนไอ้สัตว์
ฮะ แล้วมึงมาไง
ไม่มึงอะมาไงมังอ้วน
ไอ้มังอ้วน
ฮะ
คือลำพังยังใช้ลำโพงเลยอะคือตลกอะคือพูดตามตรงนะคือตลกอะ
ตลกดิ
ฮะไอ้ลำโพง
ตลกดิ
ฮะไอ้ลำโพงตัว
ไอ้ลำโพง
ตลกดิ
น้อย
ไอ้ลำโพง
เอาวะล่ะก็เปิดดิก็เปิดดิ
ตลกดิ
ก็เปิดดิก็เปิดดิ
ได้หมดอ่ะไอ้หนู
ก็เปิดมาดิก็เปิดมากูได้หมดเหมือนกันก็มาดิ
ก็เปิดไปพูดได้หมดเหมือนกันก็มาเลย
ได้หมดไอ้หนู
ก็มาดิ คุณลุงก็มาดิครับ
หนู
เฮ้ยไอ้ลุง มึงฟอร์มเหี้ยเลยฮะไอ้หน้าหีเล่นก็กากกูให้มึงไม้เดียวพอไอ้สัตว์กางเกงก็ไม่ใส่เหี้ยเดี๋ยวเบ๊ะเหี้ยอ้วน ส่วนรถมึงนะเอาไปเอาในรูทวารแม่มึงอ่ะไอ้หน้าหีเอามือล้วงดูอ่ะ เจอกันเว้ย เสียงก็ตลกนะมึง ชุบหาพ่อเดี๋ยวกูก็ล่อแม่งหรอกไอ้สัตว์
ใครอ่ะ
เป็นพ่อมึงอ่ะเฮียตุ๊ด กูเป็นพ่อมึงอ่ะ
อืมเจ็บแม่เจ็บแม่มา
เอ้ยหรอไอ้รุ่นไม่กาก
ขอร้อนเลยสัตว์ขอร้อนเลยสัตว์ขอร้อนเลยสัตว์มึงอย่าเลื้อนไอ้เหี้ย
กาก กาก เฮ้ยมึงอย่าเลือนไอ้เหี้ยนี่ไงฮีโร่เหรอฮะฮีโร่เหรอ จุดจบของพวกฮีโร่เนี่ยเป็นงี้ไงเข้าใจปะ นี่ไง
พี่เปาอุ้มหน่อยชุบหน่อย
สัตว์เอ้ย นี่นะครับผมก็จะเป็นศพของพวกหมาจรสัตว์นะครับนี่นะครับดูเอานะครับ ดูเอานะครับนี่นะครับไอ้พวกขยะไอ้เหี้ยเศษเดย์ในสัตว์กระจอกเด็กเหี้ยคนมึงฮะฮะเหี้ยตุ๊ดแต๋วไอ้ตุ๊ดแต๋วติดตีในลูกกระหีดำหีแม่พระนางไม่สอบหรือว่านี่โดนด่าฟรีเป็นหมาไม่เหี้ยขุนช้างไอ้หรอกเอ้ยไอ้ขุนช้างโดนด่าฟรีเหี้ยขยะเอ้ยเกิดมาพ่อมึงไอ้สัตว์เกิดมาก็โลกโลกไอ้ขวยไอ้กระจอกได้คลิปฟรีไปแล้วน้องเจอกันเว้ยสัตว์ช่องกู Friday Night ไปดูได้ไปละจุ๊บจุ๊บ